สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกท่าน สวัสดีแฟนคลับทุกคนนะคะ สำบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนจ้า ฝนมันตกค่ะพี่น้องบ่ทูว่าจะได้ไปออกไปไสได้บ่ออกไปไสได้เลยพี่น้องสาวดำก็เลยคิดไปคิดมาเอ้า มาเฮ็ดคลิปกันนะจันดอกเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เห็นหน้าเห็นตานำเนาะพี่น้องเนาะผู้จังนึงเพิ่นก็ว่า อันบ่อันแม่สาวดำคือบ่ถ่ายให้เห็นหน้าเห็นตาแหน่ถ่ายให้เห็นอยู่ค่ะพี่น้อง ถ่ายให้เราเด้อนี่เด้อ <laughs> ค่ะ บาดนี้ก็มันเป็นโค้งสุดท้ายเนาะมื้อนี้วันที่สิบห้า สิบห้ากันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะคะพ่อแม่พี่น้องมื้ออื่นเลขออกเด้อขอให้สมหวังทุกผู้ทุกคน ค่ะตัวเลขก็ได้มาหลายสำนักพี่น้อง อ่าได้มาหลายสำนักเด้อพี่น้องหลวงพ่อพรค่ะ ปกติหลวงพ่อพรเพิ่นบ่เคยให้เลขหลายตัวปานนี้จักเทื่อแต่แต่นางฮู้จักกับหลวงพ่อพรมาได้สามปีแล้ว พี่น้องแต่งวดนี้หลายตัวแต่เพิ่นนั่งแยกบนแยกล่างให้หมายความว่าเพิ่นบ่ได้ตัด บัดนี้แสดงว่าที่เพิ่นบ่เข้า สองสาม งวดเนี่ยคันตัดแล้วไปตัดตัวถือออกประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยให้มาแบบนี้พี่น้องแคปหน้าจอไว้เด้อจ้าเด้อ บนเป็นบนล่างเป็นล่างเลขบนเพิ่นให้สี่ห้า สี่หก สี่สองพี่น้องแล้วก็ห้าห้า ห้าหนึ่ง ห้าสอง แปดห้า แปดหนึ่ง แปดสองพี่น้องแล้วก็ ล่างกับเพิ่นให้ศูนย์เก้า ศูนย์ศูนย์แล้วก็ศูนย์สี่ เก้าสี่ สี่ศูนย์แล้วก็สี่สี่พี่น้อง หกเก้า หกศูนย์แล้วก็หกสี่ค่ะอันนี้เป็นเลขของหลวงพ่อพรเด้อค่ะพี่น้อง หลวงพ่อพรค่ะเอาพี่น้องแคปไว้ค่ะเอาเบิ่งเลยค่ะเนาะพี่น้องเนาะแคปยังค่ะ แคปเลยเด้อพี่น้องเด้อค่ะ อ่าเบิ่งแคปแล้วเนาะพี่น้องเนาะเอาไว้เอาไว้ในเฮา บาดนี้เป็นมันเป็นโค้งสุดท้ายนางบ่ได้นั่นเด้อค่ะเด้อนางอันหยิบอันใดได้ก็ให้เลยพี่น้อง อันนี้เป็นเลขปูสี่ห้าค่ะ ปูสี่ห้าเพิ่นกำลังสร้างโบสถ์เด้อพี่น้อง ค่ะ แบ่งปันน้ำใจเพิ่นเพิ่นเขียนมาจังซี่เนาะในในไลน์นางก็เขียนให้เพิ่นตามนี้แหละพี่น้องเพิ่นให้เก้าสาม เก้าหก หกสามพี่น้องเลขล่างเพิ่นฟันธงมาที่เลขเก้าพี่น้อง บัดนี้เลขบนเพิ่นบ่ให้บ่นออ๋อ เลขบน เลขบนบ่แม่นเพิ่นให้มาแล้วบ่ฮื้อเพิ่นว่าสิให้ก่อน เลขออกมือหนึ่งเบิ่งได้นะนั่งเบิ่งแป๊บเดียวพี่น้อง คิดได้พอดีเพิ่นว่าสิให้ เดี๋ยวๆนั่งเบิ่งแป๊บเดียวพี่น้อง อ่า นั่งเบิ่งแป๊บหนึ่งอ่ะ อ๋อ อ๋อเพิ่นให้มาแล้วนี่พี่น้องน่ะแม่นอีหลีน่ะ เพิ่นให้มาแล้วอีหลีพี่น้องหางเดียวกะเดี๋ยวนั่งเขียน ก่อนพี่น้องเพิ่นว่าสิให้มาอั่น ก่อนหวยออกมื้อนึงให้มาแล้วค่ะนั่งนั่งมื้อนี้วันที่สิบห้าแล้วเนาะอ๋อนี่จ้ะ อืมเพิ่นว่ามีเท่านี้เพิ่นให้วินเอาเด้อบนล่างเพิ่นว่า อันนี้เพิ่นก็วินมาแล้วเด้นี่เด้อืมตัวเดียวเพิ่นฟันธงมาตัวเดียวค่ะ บน ตัวเดียวพี่น้องฉันใส่ในใบเนี่ยของเพิ่นนี่ล่ะค่ะ ที่เพิ่น บนตัวเดียวค่ะ บนตัวเดียว โอ้โห อ๋อนี่ก็พี่น้องเพิ่นให้มาแล้วเด้อนี่เด้อ ค่ะ โอ้เกือบมานั่งบ่อันคิดได้เนาะนี่เนาะอันเพิ่นให้มาแล้วจ้ะ เพราะว่าให้ตัดเลนให้เพิ่นให้ตัดบนล่าง มีเลขหางเดียวพี่น้อง เพิ่นเพิ่มมีมาหางเดียวก็คือเลขสามตัวจ้ะ นี่เด้อพี่น้อง นี่ค่ะเพิ่นส่งให้มาเมื่อกี้นี่หกเก้าสาม อ่าอันนี้เพิ่นล่างวิ่งเก้าแต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้บนล่างเพิ่นเขียนในนี่ว่าบนล่างว่าซั่น แสดงอ๋อก็เพิ่นตัดให้แล้วนี่เนาะก็แสดงว่า บนล่างบนล่างเอาเพิ่นเขียนในบนล่างพี่น้อง พี่น้องเรียบร้อยแล้วเด้อนี่เด้ออันนี้ของปูซี่หาค่ะ ปูซี่หาแคปหน้าจอไว้เลยค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวค่ะเก้าไอ้หกเก้าสามหางเดียวค่ะแล้วก็เก้าสามเก้าหกแล้วก็หกสามค่ะ ปูปูสี่ห้าพี่น้องดูว่าพระอาจารย์ต้นเศรษฐีเนาะพี่น้องเนาะ เอาบัดนี้ต่อไปเลยค่ะพี่น้อง ปูชัยว่านค่ะ ปูชัยว่านให้มาเท่านี้ของเพิ่นเพิ่นให้เที่ยเดียวแล้วเลยเด้อพี่น้อง วิ่งบนสอง วิ่งบนสองเพิ่นให้มาสามตัวบนมีหกเจ็ดสอง เก้าเจ็ดสอง แล้วก็เจ็ดสองเท่านั้นพี่น้อง นี่เด้อค่ะเด้อ อ่ะ หน้าจอเนาะพี่น้องเนาะนั่งสิไล่ลงให้หมดเลยค่ะเพราะมันเป็นโค้งสุดท้ายแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ป่านนี้ มันปูชัยว่านพี่น้องอันนี้ พระอาจารย์มีเซนส์ค่ะ พระอาจารย์มีเซนส์ห่วย อันนี้เราบ่ท่านได้ไอ เห็นต้นนี้ อืม จี้แหละพี่น้องกันบ่ได้มาทวนกันอันนั้นเลยเนาะนี่เนาะนั่ง แป๊บเดียวได้อพี่น้องไอ้ปากกามันไอ้จืดเดี๋ยวให้พี่น้องซ้ำน้ำแป๊บเดียวจ้ะ พระอาจารย์มีเส้นค่ะ อ่าเรียบร้อย พระอาจารย์มีเส้นค่ะพี่น้องนี่เด้อค่ะ เพิ่นให้มาหกสามเจ็ด แล้วก็สี่เจ็ดแล้วก็สี่แปดพี่น้องเด้อนี่เด้อพระอาจารย์มีเส้นเลขเด่นนี่เนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เลขสามตัวก็สิมีจังซี่ล่ะค่ะ อืมมันหกสามเจ็ดแล้วเพิ่นอันหกกับเก้าตัวเดียวกันเพิ่นพิมพ์บอกมาค่ะหกกับเก้าตัวเดียวกันนั่นก็เลยเขียนให้เก้าสามเจ็ด อันนี้หกหกแปดเจ็ด เก้าแปดเจ็ด อืม เพิ่นให้กลับเอาเนาะพี่น้องเนาะแปดกับสามตัวเดียวกันเอา อ่ะแคปหน้าจอได้จ้าแคปไปจ้า พระอาจารย์มีเซนส์เด้อพี่น้องเด้อเลขนี้เด้อไออันนี้เด้อ อ่า บาทนี้มา ปูห้าเจ็ดแปดเออปูห้าเจ็ดแปดเพิ่น ให้เลขด่วนมาค่ะอันนั้นเขียนเพิ่มให้เลยเนาะเพิ่นให้เลขด่วนมาเด้อพี่น้องเด้อ เลขด่วน ปูห้าเจ็ดแปดอันนั้นเขียนให้นี่เลยค่ะ ด่วนกับปูห้าเจ็ดแปดเพิ่นให้มาหางเดียวพี่น้องด่วน เพิ่นให้มาเท่านี้พี่น้องเพิ่นเพิ่มให้ตัวเดียวกับศูนย์หนึ่งหกเด้อพี่น้องนี่ค่ะ ศูนย์หนึ่งหกเพิ่นเพิ่มให้ตัวเดียวเท่านี้ค่ะพี่น้อง เลขด่วนเพิ่นค่ะ เอาพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยจ้า แคปหน้าจอเอาไว้เลยค่ะเพิ่นเลขด่วนเพิ่นศูนย์หนึ่งหกเด้อพี่น้อง เลขด่วนของปู่ห้าเจ็ดแปดศูนย์หนึ่งหกค่ะพี่น้อง เอาพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะพิจารณาเบิ่งเด้อ เอา เอา น้องก้าวจอมพี่น้อง อันเนี้ยพ่อคำกันเนาะค่ะเนาะพ่อคำอุบลค่ะ พ่อคำอุบลพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะเด้อแคปหน้าจอไว้เลยจ้า อืมจะมันบ่ไอ้นั่นอันนี้ เอาอันนี้เด้อน้องก้าวจอมบัวใหญ่เอาเอาน้องน้องน้องก้าวจอมบัวใหญ่พี่น้องเพิ่นให้มาหนึ่งเจ็ดเก้าแล้วก็แปดศูนย์ อย่าลืมหกห้าศูนย์แล้วก็หนึ่งห้าเพิ่นวางซี่ค่ะ น้องก้าวจอมบัวใหญ่เด้อพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยจ้า อ่ะแคปไว้แล้วเนาะพี่น้องเนาะ แคปไว้แคปไว้ <laughs> มืออื่นเลขออกเนาะพี่น้องเนาะโอ้ย มีความหวังบ่ว่าไผดอกเนาะพี่น้องเนาะมัน บ่แน่นอนของจังสิมันบ่มันถือมันถือเลยพี่น้อง เนาะ พ่อพ่อคำอุบลเด้อพี่น้องเอา พ่อคำอุบลจ้ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เลยจ้า แคปหน้าจอไว้เลยจ้า เอาแคปแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ขอทุกคนโชคดีเด้อพี่น้องมื้ออื่นนี่จังได๋ก็ให้ได้มีเฮกันเด้อ เอา บาดนี้เลขนี่นางขอฝากไว้เด้อนางจะเป็นมักแห้งนี่แหม หน่อไม้ที่สวนธรรมน่ะพี่น้อง จังได๋เหรอ เกิดขึ้นจังซี่แล้วมันก็โค้งลงโค้งลงบ่ฮอดดินเด้พี่น้องคือพญานาคนี่โค้งไว้แบบเนี้ย แล้วก็ไอ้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 เกล็ดไอ้ของอันหน่อไม้นะก็กาบมันนะมันน่ะซี้ขึ้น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 เป็นแต่ว่าคือพญานาคเห็นเลขชัดเจนเลยตัวเลขมันเป็นสีขาวพี่น้อง นั่งมีหลักฐานชัดเจนเนาะนั่งให้พี่น้องเบิ่งสำหรับ ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ <laughs> เอาพี่น้องนั่งเขียนไว้อยู่กับเลขหน่อไม้สวนธรรมเนี่ยกะเลขหน่อไม้คล้ายพญานาคมีเลขพร้อมพี่น้องโตเดียวเลยมึงเกิ้งเลยนั่งจนโอ้ยน้องจนว่ามาคือ เป็นจังซี่จะดอกเม็ดไอ้ แต่ก่อนนั่นเม็ดพี่น้องจำได้บ่อันไอ้ไอ้นั่นนางน่ะพี่น้องจำได้บ่จ้ะไอ้ ไอ้ไอ้ ต้นบักพร้าวนางที่มันได้ที่นางไปเบิ่งเป็น คือจั่งพญานาคนี่เป็นหนึ่งเจ็ดห้ามันก็ออกหนึ่งเจ็ดห้าพี่น้องตั้งแต่ปีสองปีที่แล้วเนาะ เนี่ยค่ะ เลขหน่อไม้คล้ายพญานาคสองสามเจ็ดพี่น้องโตเมืองเกิ้งเนี่ยนางเอาลงให้ตั้งหลายมื้อแล้วเนาะแล้วก็ทวนให้เรื่อยอยู่เพราะว่านางเกิดมาก็บ่เคยเห็นเนาะเคยเห็นแต่กับต้นบักพร้าวเอ้ยต้น แนวอื่นจังซี่น่ะแต่ว่าต้นหน่อไม้โค้งลงเป็นพญานาคนี่นางก็บ่เคยเห็นเนาะ ค่ะ อ่าแคปไว้เลยจ้ะเด้อแคปไว้จ้ะพี่น้องแคปไว้เลยนะคะ นั่งในใจนั่งคิดว่าจังได๋ก็มา แน่ล่ะเด้อเลขตัวนี้จังได๋มันก็ สายตาเหลียวไปมันเห็นคักเห็นแน่จนว่านั่งว่าห้วย เลขเป็นเลขจังได๋คือมาเป็นแบบนี้น่ะ มื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นเด้อค่ะเด้อ มื้ออื่นอย่าลืมต้องมีเฮ <laughs> ต้องมีเฮเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่น บ่ไปก็ไปละโอ้ถึงรางวัลที่หนึ่งเนาะ ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเด้อพี่น้องให้ผู้ใดบุญหลายสายยาว เฮ็ดบุญมาหลายก็ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ค่ะ ให้ได้ทุกให้ได้ผู้ที่เพิ่นเฮ็ดบุญหลายๆก็ให้เพิ่นได้ เพิ่นสะสมบุญมาหลาย คนที่ถึงรางวัลที่หนึ่งเนี่ยพี่น้องอนุโมทนาสาธุนำเพิ่นโลดเด้อเพราะว่ามันเป็นบุญกุศลที่เพิ่นสร้างมาหลายภพหลายชาติ ชาตินี้เพิ่นก็สร้างชาตินี้เพิ่นก็เฮ็ดบุญ ชาติที่ผ่านมาซั่วสิมาได้มาเห็นกันชาตินี้เพิ่นก็เฮ็ดบุญเพิ่นจั่งค่อยถูกรางวัลที่หนึ่งพี่น้องบ่แม่นสิถูกง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ เด้อพี่น้องเด้อ เอาให้มันซ้ำชัดๆเด้อบัดนี้แคปเอาไว้เด้อค่ะเด้อพี่น้องแคปไว้เด้อจ้า ขอให้ทุกคนโชคดีเด้อพี่น้องเด้อขอให้ทุกคนโชคดีจ้า ค่ะ ให้พี่น้องร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยกันมื้ออื่นเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นวันที่สิบหก กันยายนพี่น้อง ขอให้ทุกคนโชคดีเนาะคนเนาะผู้นี้ผู้ใดได้ให้ร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยงวดนี้กันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง <laughs> ค่ะเอาผู้ใดก็ จ้องแล้วเนาะผู้ใดก็อยากได้แล้วเนาะรางวัลที่หนึ่งเนาะ คันเห็นผู้ใดได้รางวัลที่หนึ่งให้อนุโมทนาสาธุนำเพิ่นเด้อพี่น้องได้บุญได้กุศลเพราะว่าเฮาวาสนาเฮาบ่ถึงก็เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดบุญมาหลายคือเพิ่น ชาตินี้เฮารู้แล้วเฮาก็เฮ็ดหลายๆไว้เนาะพี่น้องเนาะขอให้ทุกคนโชคดีเด้อจ้า